ในวิดีโอนี้เราจะแสดงวิธีเปิดใช้งานไฟกระพริบฉุกเฉินระหว่างทำกิจกรรม กระบวนการนี้จะครอบคลุมซีรีส์ต่างๆ เช่น Enduro 3 epix Pro Gen 2 fenix 8 และ tactix 7 นาฬิกาสำหรับกีฬาหลายประเภทกลางแจ้ง ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงคุณสมบัติของไฟกระพริบฉุกเฉิน ความเข้มแสงปรับได้และไฟเตือนสีแดงเพื่อความปลอดภัย ช่วยให้คุณมีสติมากขึ้นขณะฝึกซ้อมในที่มืด สามารถให้แสงสว่างที่สะดวกสบายเมื่อคุณต้องการ โหมดไฟกระพริบฉุกเฉิน สามารถปรับให้เข้ากับจังหวะการวิ่งของคุณได้ หมายเหตุการใช้ไฟกระพริบฉุกเฉินระหว่างทำกิจกรรม จะมีกระทบต่ออายุการใช้งานแบตเตอรี่ของนาฬิกาของคุณ ตอนนี้เรามาตั้งค่าไฟกระพริบฉุกเฉินกัน ก่อนที่เราจะเริ่ม โปรดทราบว่าโหมดแสงแต่ละโหมดนั้น เฉพาะเจาะจงสำหรับกิจกรรมนั้นๆ กระบวนการนี้จะต้องเสร็จสมบูรณ์สำหรับประเภทกิจกรรมแต่ละประเภท คุณต้องการให้เปิดใช้งานไฟกระพริบฉุกเฉิน ขั้นแรกให้กดปุ่ม Start Stop เพื่อเปิดรายการกิจกรรมและแอป นาฬิกาบางรุ่นอาจต้องให้คุณเลือกไอคอนกิจกรรมเพื่อดูรายการทั้งหมดของคุณ ใช้ปุ่มดาวเพื่อค้นหากิจกรรมที่คุณต้องการตั้งค่าให้ไฟกระพริบฉุกเฉินทำงาน กดปุ่ม Start Stop เพื่อเลือก กดปุ่ม Up ค้างไว้เพื่อเปิดเมนูการตั้งค่า ตอนนี้เลื่อนลงไปแล้วเลือกการตั้งค่าเพิ่มเติม จากนั้นเลือกไฟกระพริบฉุกเฉิน คุณสามารถดูรายการการตั้งค่าที่พร้อมใช้งานสำหรับไฟกระพริบฉุกเฉินได้ที่นี่ สำหรับตัวอย่างของเราเราจะเลือกสถานะ เราสามารถเลือกตั้งค่าเป็นเปิดหลังพระอาทิตย์ตกหรือปิดได้ เราจะเลือกหลังพระอาทิตย์ตก ถัดไปเลือกโหมดเพื่อตั้งค่าประเภทไฟฉาย คุณสามารถเลือกได้ระหว่างการกระพริบ ชีพจร สัญญาณไฟ กระพริบถี่หรือจังหวะ เราจะเลือกจังหวะ สุดท้ายให้กดปุ่ม BACK จนกว่าคุณจะกลับสู่หน้าปัดนาฬิกา ครั้งต่อไปที่คุณใช้กิจกรรมนี้ไฟฉายจะเปิดใช้งาน ตามการตั้งค่าที่คุณได้กำหนดไว้ คุณสามารถทำซ้ำขั้นตอนนี้เพื่อตั้งค่าไฟกระพริบฉุกเฉินสำหรับกิจกรรมเพิ่มเติม และนั่นแหละ ขอบคุณที่รับชม หากต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม โปรดดูวิดีโออื่น ๆ ของเราหรือเยี่ยมชมเราที่ support.garmin.com